สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rombo นะ eafc24 ครับผม Valencia part ที่ 3 ซีซั่นที่ 3 ของเรานะครับผมฤดูกาลนี้ผม Valencia จะได้ไปเล่นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกตั้งแต่ 2 ฤดูกาลที่ผ่านมานะไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้ไปเวทียุโรปเลยนะครับผมแบบก้าวแรกก็ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลย การเสริมทัพในฤดูกาลนี้เนี่ยจริงๆแล้วเรามองภาพรวมนะเราก็ทีมเราก็ดูจะลงตัวแล้วล่ะนะเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายนักเตะผมก็ยังเหมือนเดิมนะเหมือนฤดูกาลที่แล้วใช่ป่ะก็คือที่เซ็นหนึ่งนักเตะที่ไม่ใช่คนสเปนนะครับผมเรียกว่าเป็นสัญชาติแตกต่างจากสโมสรที่เราต้องเน้นเลยเนี่ยฤดูกาลนี้โหในประเทศแม่งคือแบบ critical อ่ะได้ทั้ง2ถ้วยเลยชนะบอลลีกด้วยลาลิก้าก็เอาโคปาเดเรก็เอาเหมือนกันบอร์ดมันคิดอะไรอยู่เนี่ยแล้วบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผมเขาอยากให้เราไปถึงรอบชิงชนะเลิศอ่ะคิดว่าจะไปถึงไหม <laughs> โคตรลำบากเดี๋ยวนะ175ล้านยูโรเหรอหุ้ยเยอะจังวะเฮ้ยงั้นเปลี่ยนแผน <laughs> ขอเปลี่ยนแผนหน่อยเอางี้เรามีงบเยอะมากผมเกือบ200ล้านนะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้เปลี่ยนเนี่ยตำแหน่งที่แบบเราก็เห็นกันอยู่นะตำแหน่งที่แม่งแบบเปลี่ยนได้แล้วดีขึ้นเซนเตอร์แบ็กครับผมฟิลิปเป้เลวาสค่าพลัง82เองแล้วอาจจะต้องหาตัวมายืนแบบเล่นแชมเปี้ยนลีกเลยเอามายืนเป็นตัวแบบตัวหลักเลยแล้วก็กองกลางตัวรับครับผมกุยลามอนนะแม่งเหมือนดิจิมอนไม่รู้จะพูดกี่ครั้งแม่งก็เหมือนดิจิมอนนะครับกุยลามอนถ้าหากองกลางตัวรับมาได้อีกสักหนึ่งคนก็น่าจะดีขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นด้วยงบที่มีนะ2ตำแหน่งนี้ก่อนเลยเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายแล้วก็กองกลางตัวรับกุยลามอนนะครับนักเตะคนแรกเลยครับผมที่ผมเสริมเข้าทีมนะอาจจะเรียกว่าเป็น big deal ก็ได้เพราะว่า เป็นหนึ่งในนักเตะที่แบบเรียกว่าเป็น star ของโลก football นะครับผมมาเนลโลคาเตลลี่กองกลางตัวรับของยูเวนตุสครับซึ่งผลงานทีมอาจจะไม่ค่อยได้ <laughs> เข้าหน้าเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่แต่ว่าผมก็คิดว่าความสามารถส่วนตัวเนี่ยโลคาเตลลี่เป็นกองกลางที่เรียกว่าสารพัดประโยชน์นะเล่นเป็นกลางรับที่ ไม่ใช่ดีแค่การตัดเกมการเข้าสกัดแต่การออกบอลการครองบอลการ ball control นี่คือแม่งสุดคนนึงเหมือนกันนะ ซื้อมาจากยูเวนตุสโดยตรงผม50ล้านยูโรนะเรียกว่าได้ราคาดีกว่าราคาถูกกว่าราคาตลาดแล้วกันนะครับเพราะว่ากำลังจะหมดสัญญากับทางยูเวนตุสนะก็เลยได้ราคาดีนะครับ86อ่ะเข้ามาเป็นตัวหลักแน่นอนดีลต่อมาที่เกิดขึ้นนะผมใหญ่ไม่แพ้กันเลยตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กทางฝั่งซ้ายที่ผมพูดไปข้างต้นเลยนะครับผมลูกาสแอนองเดสครับผมพี่ชายน้องชายวะ ของเตโอน่าเป็นพี่ชายเนาะเตโอน่าเด็กกว่านะครับผม แต่อันนี้อยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับที่ถามเล่นแบ็กซ้ายได้นะใครที่ดูทีมชาติเนี่ยจะเห็นบ่อยว่า <laughs> ถูกจับไปเล่นแบ็กซ้ายนะแต่จริงๆแล้วเขาเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับผม ก็คือนั่นแหละจะเข้ามาเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ของเรานะ50ล้านยูโรจากปารีสแซงต์แชร์กแมงครับผม โอ้โห ราคา 2 ตัว100 ล้านละ โคตรเอาเรื่อง หมดตัวยังวะ ยังเหลือนิดนึงเหลือนิดนึง น่าจะซื้อตัว backup ได้อยู่ ในเมื่อตัวหลักจบแล้วผมตัวต่อไปที่เราเสริมเข้ามาคือพวกบรรดาตัว rotation ตัว backup นะ คนแรกที่เข้ามาผมอันเดรลูนิน ถ้าใครจำได้เป็นผู้รักษาประตูที่ดูมีแววนะของเรอัลมาดริดแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้รับโอกาสที่ เยอะมากมายครับ ก็เลยแบบถูกปล่อยเป็น free agent ไม่ได้ต่อสัญญาแล้วก็เลยเซ็นเข้ามาซะเลยนะครับผมน่าจะเอามาเป็นตัว rotation ของทางบราซิลีได้ในบางเกมนะ เกมเล็กๆอะไรอย่างนี้นะ มีไว้ดีกว่าไม่มีจิ๊กซอตัวสุดท้ายผมที่จะเข้ามาเป็นตัวสำรองของเราครับผมทาคุมิมินามิโนะอดีตเด็กของลิเวอร์พูลนะที่เรียกว่าอาจจะไม่รับโอกาสลงมากเท่าไหร่ครับผมตอนนี้อยู่กับโมนาโคนะ เราก็กำลังน่าจะหมดสัญญากับโมนาโคฤดูกาลนี้แหละ เราเลยได้ราคาดีนะ เอามาเป็นตัว rotation ที่ดีนะครับผมค่าพลังน้อยนิดนึงแต่ว่าน่าจะโอเคแหละนะครับมินามิโนะหลากหลายดี 6 ล้านยูโรดีลสุดท้ายจริงๆละอันนี้คือ ผมลืมไปเลยว่าเราต้องซื้ออีกตำแหน่งหนึ่งครับผม โดโดนะแบ็คขวาของฟิออเรนติน่าซึ่งในเกมเนี่ยเพิ่งจะย้ายจากฟิออมาอยู่กับบอร์นมัธแล้วเราก็ซื้อจากบอร์นมัธต่อมาเลยนะครับผมราคาประมาณ 30 ล้านยูโรเรียกว่าแพงหน่อย แต่ก็ได้เรียกว่าเป็นตัว rotation ที่มีประสิทธิภาพเลยนะ พลัง 81 ครับผมเรียกว่าเล่นในทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะน่าเป็นตัว rotation ที่ดี หน้าตาของทีมเราในฤดูกาลนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมชุด full team จะเป็นงี้นะ ที่เปลี่ยนเนี่ยตัวจริง 2 ตำแหน่งครับผมเซนเตอร์แบ็กเราใช้เป็นลูคัสฮานองเดสเข้ามาแทนฟิลิเป้เลวาสครับ drop ไปเป็นสำรองนะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือกองกลางตัวรับมานูเอลโลคาเตลลี่จากยูเวนตุสเข้ามาเช่นกัน แล้วก็ drop ทางด้านกุยลามอนไปเป็นสำรองเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ตัวที่เสริมมาอันเดรลูนินแบ็คขวาโดโดใช่ปะปีกมินามิโนะอย่างเงี้ยก็เป็นอยู่ในตัวสำรองเช่นกันนะครับผม เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเล่นเวทียุโรปโดยเฉพาะในฤดูกาลนี้ไหนๆก็ให้งบมาแล้วไงเอาซะหน่อย เดี๋ยวบอร์ดน้อยใจแบบให้ไปเกือบ200 ล้านไม่เสริมเลยเลยอย่างเงี้ยแต่มองในอีกมุมนึงนะมันก็ถูกต้องนะ คือการเล่นยูฟ่ามันไม่ใช่แบบให้เด็กมาเก็บประสบการณ์อะไรอะคือแม่งควรจะเป็นแบบเล่นเป็นนัดต่อนัดอะคือแม่งควรจะเก่งไปเลยอะไม่ใช่มานั่งลุ้นว่าเด็กมันจะเล่นดีไม่ดีนะครับผมนั่นแหละมาลุยกันฤดูกาลนี้ ในฤดูกาลนี้ผมเกมสำคัญที่จะเกิดขึ้นเลยนะ คือเกมแชมเปี้ยนลีกนั่นเองครับผม อย่างที่บอกนะว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรกที่เราได้มาเล่นบอลยุโรปนะครับ แต่ยังไม่ใช่รอบชิงครับผมรอบแมตช์นี้แมตช์สำคัญเนี่ยคือ <laughs> รอบก่อนรอบชิงนะเพราะว่าหลายๆคนน่าจะรู้กันว่าแมตช์ที่แบบรู้สึกว่ายากเนี่ยคือแม่งรอบรองๆเว้ยรอบก่อนจะไปถึงรอบชิงอ่ะรอบชิงมันเหมือนแบบสุดท้ายแล้วอ่ะปลดปล่อยแบบไม่มีอะไรเสียแล้วแต่ว่าก่อนจะไปถึงรอบชิงเนี่ยแม่งลำบากทุกแมตช์นะครับผมซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเลกแรกครับผมเราไปบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ที่เอติฮัดสเตเดียมนะ2-1เรียกว่าทำผลงานได้ดีมากๆเลยครับแมตช์นี้เล่นที่เมสตายานะขอแค่คงสกอร์ไว้ 2-1 ก็จะเข้ารอบไปรอบชิงนะอู้ ซิตี้ชุดนี้แม่งก็จัดเต็มเหมือนกัน เอาเรื่องจัดฮาคิมี่อ่ะบาวเด้โอ้โหแม่งตัวท็อปหมดเลยนี่หว่าแฟรงกี้เดยองกาบี้โอไลลี่นี่ดาวรุ่งซิตี้หรือเปล่าโฟเดนฮาแลนด์แล้วก็ลูนี่อ่ะเวนลูนี่อ่ะท่องเอาไว้ แค่เสมอแค่เสมอพอนะครับผมซากาเรอับบูคาว2ประตูจากเกมที่แล้วนะเป็นเกมลีกนะไม่ใช่เกมยูฟ่าครับมันยูฟ่าขั้นลีกขั้นยูแล้วก็ยูฟ่านะ อับบูคาว มีตัววิ่งโอ้โหใช้ความเร็วของดาลินกาเหลี่ยมดีกว่าแล้วเหลี่ยมนี้ของดาลินกาโยกมาแล้วโอ้โห ขึ้นนำเลยครับผมทิ้งห่างเป็น 3-1 สกอร์รวมทริซาลินกาต้องชื่นชมความเยือกเย็นของจังหวะนี้เลยครับผม โอ้โหโยกมาแล้วเหลี่ยมเหมือนจะหมดครับผมดีที่ balance ยังดีอยู่กับตัวยิงได้ โอ้โห สุดยอดเซ็งเลยเอเดอร์สัน บุกมา โดนนำก่อนสโตนให้มาตรงกลางครับเดยองแบงกี้เดยองโดนจิ้มเอาละครับผมบอลโอ้โหซิตี้วันนี้เป็นอะไรหรือเปล่าอัลเบอร์โตโมเรโรมาอีกแล้วเปิดมาตรงนี้โอ้โห เกือบถึงอเมลดาให้ต่อสวยที่อเมลดายกนิ่มๆดารินกาวอนเล่ มันไม่เขาเรียกว่าอะไร หลักไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมลูกนี้ควบคุมไม่ได้ แฟรงกี้เดยองโอ้โหยกมาลูกนี้ไม่ล้ำหรือเปล่าเป็นกาบี้โอ้ติดเซฟแรกมาดาชิวิลี่ครับผมสวยงาม ให้ต่อที่โลคาเตลลี่เอาครับผมมีตัววิ่งอเมร่าบอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่แต่งได้ เปิด เปิดไม่ดีเอาแต่กลายเป็นดีหรือเปล่าโอ้โหเดสันไปพะวงผมไม่รู้จะรับหรือจะปัด ยังไง โอ้โหฮาแลนด์โอ้โหเหลี่ยมนี้ฮูมาดาชวิลี่ super save นึกว่าหายลูกนี้ดีที่เป็นเท้าขวานะฮาแลนด์ไม่ใช่ซ้าย แล้วเปลี่ยนตัวอย่างรวดเร็วเลยนะครับเนี่ย ใช้ความเร็ว อาคิมี่ไปได้แล้วให้มาลูกนี้ของเออร์ลิงฮาแลนด์ให้มาที่หูเซฟได้อีกหนึบเกินเพื่อน หนึบจัดเกมสวนเอาแล้วครับผมอาเมลดาล็อกมาแล้วเห็นช่องนี้ของอัลเบอร์โตโมเลโลกาทองที่จะทิ้งห่างแล้วครับผม 2-0 โอ้โหอัลเบอร์โตโมเลโล โอ้โหได้เปรียบเยอะเลยสกอร์รวม 4-1 คือซิตี้มันบังคับต้องบุกแล้วครับไม่งั้นตามไม่ทันแล้วเสียบอลกลางสนาม เสร็จเลย หนีได้นะครับผมให้มาทางโฟเดนโอ้โหมีพื้นที่มากๆโฟเดนยังไง โดน เปิดยิงเลือกยิงเสาแรกเฝ้าอยู่แล้วมาราชิวิลี่โดนเสียบกรรมการให้เล่นต่อบอลได้เปรียบมาใหม่โอ้โหหลุดเลยอาเมลด้าหมดก๊อกแล้ว เลือกปั่นอีกโอ้โหจะสั้นยังไม่ปล่อย ไม่เร่งเลยครับผมกาย่าพลิก แล้วย้อนทางเดิมถึง อัลเบโตโมเรโรมีเตาไกมีโล่งๆเลยเป็นโดโด้ ยังไม่ฝัง อย่างนี้ครับจบ 2-0 ผ่านเข้ารอบชิงครับผมบาเลนเซียเล่นไม่ออกนะบรรดาตัวรุกซิตี้วันนี้ฮาแลนด์อะไรไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่อัลเบโตโมเรโรเลยครับผมคนยิงประตูสุดท้ายนะคนยิงประตูฝังให้เราแล้วมาเหอะว่ะรอบชิงยูเวนตุสเหรอม้าลายเจอกับค้างคาวใครมันจะเหนือกันโอ้โหยูเว่ชุดนี้ก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับโอ้โห3-5-2เชสนี่เบลเมอร์คิมินแจทำไมคิมินแจหน้างั้นวะบรูโน่นี่ตัวใหม่นะครับเบอร์นาโดซิลวาเควินเดบรอยนาบี้คิเอซ่าไอแซควลาโฮวิดโอ้โหน่ากลัวอยู่นะแต่เราก็ full team อะไหวอยู่ป่ะฟิกซิมไหวอยู่ผมบอกเลยว่าไหวอยู่โอ้โหเสมอ 1-1 แล้วแพ้จุดโทษ โอ้โห 8-7 เลยนะโหแม่งยิงกัน7-8 คนโอ้โหแล้วคือมันยิงเข้ากันหมดอ่ะโอ้โหแม่งเอ้ยยิงก่อนด้วยดารินกายิงก่อนแล้วโดนเคียซ่าตามตีเสมอโอ้โหแพ้จุดโทษว่ะเฮ้ยมาว่ะอย่างน้อยได้แห่ครับผม ถ้วยอะไรนะถ้วยลาลิก้าใช่ป่ะ ก็ยังดีไม่ได้ยูฟ่าแต่อย่างน้อยได้ลาลิก้าแล้วครับผมใช่ไหมถ้วยนี้ด้วยลาลิก้าป่ะ น่าใช่เพราะเป็นถ้วยเดียวที่เราได้ โอ้โหถ้วยแรกมาแล้วครับผมแล้วถ้วยใหญ่ซะด้วย ลาลิก้าสเปน บาเลนเซียนะ ไม่ได้เห็นนานเลยสรุปกันอีกทีของฤดูกาลนี้นะเราแชมป์ลาลิก้าสเปนแบบขาดลอยครับผม38 แมตช์มีอยู่82 แต้มนะเรียกว่าแบบชัดเจนนะครับผมชัดเจนเลยว่าห่างจากมาดริดและบาร์ซ่านะจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ชนะมาดริดบาร์ซ่าเยอะนะเราเน้นเก็บกับทีมเล็กเจอทีมเล็กนี่คือตบยับแต่ว่าเจอมาดริดบาร์ซ่านี่คือแบบถูๆไถๆไปนะครับแต่ก็แหละได้แชมป์ยูฟ่าได้แชมป์ลาลิก้ามาได้โคปาเดเลผมไม่อยากจะบอกนะแต่คือเราตกรอบแรกเลยอะรอบ32ทีมนะครับ <laughs> ตกแพ้เอาโคลอนเอาโคคอนทีมอะไรวะลีก2เหรอ3-2ฤดูกาลนี้ผมบรรดานักเตะเราอาจจะยิงน้อยไปนิดนึงแต่ว่ามันมีสาเหตุอยู่ก็คือพวกดารินก้าอับบูคาวเนี่ยคือแม่งเจ็บเว้ยครึ่งฤดูกาลเจ็บไป3เดือนแล้วคือเจ็บพร้อมกันเลยนะคือทีมเราขนาดตัวหลักเจ็บไป 2-3 ตัวนี่คือแบบยังยึดหัวตารางไว้ได้นะเห็นการพัฒนาชัดเจนทุกตำแหน่งนะแต่ก็23ประตูเสียแอสซิสต์ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผมดารินกาอัลเบอร์โตโมเรโรเนี่ยแบกแทนเลย20ประตู11แอสซิสต์พลังบวกอีก3 88อังเดรอาเมลดาขึ้นมาเป็นตัวหลักจริงๆแล้วแบบจริงๆเลยนะ17ประตู15แอสซิสต์นะมากสุดในทีมนะครับผมอัพบูคาว14ประตู8แอสซิสต์ถือว่าโอเคเลยกองหน้าสำรองอย่างฮิวโก้ดูโรก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะลงมาช่วยได้ในบางแมตช์นะครับแล้วโลคาเตลลี่เป็นไรอ่ะเจ็บอีกแล้วนะ <laughs> เจ็บกันไม่ขาดเลยนะ เจ็บทุกทั้งทีม อย่างน้อยผมฤดูกาลนี้เรามีถ้วยแรกแล้ว แล้วเป็นถ้วยใหญ่ด้วยนะ บอลแชมป์ลาลีกานะครับผมสำคัญมากเลยนะ เป็นเป้าหมายหลักของบอร์ดบริหารนะ พูดถึง Objective กันหน่อยละกันนะครับผม เริ่มตั้งแต่การซื้อตัวเราก็เซ็นมาเรียบร้อยนะ1คนที่ไม่ใช่คนสเปนนะครับผมซื้อมาเรียบร้อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยเขาบอกว่าจบฤดูกาลด้วยมี profit margin หรือว่ากำไรเนี่ย1ล้าน175ล้านยูโรนะครับผมซึ่งน่าจะได้อยู่แล้วนะ เราเป็นแชมป์ลาลีกาแล้วก็บอลยูฟ่าเนี่ยไปถึงรอบชิงนะก็น่าจะได้แล้วมันจะสรุปตอนจบฤดูกาลอีกทีนะ ความสำเร็จภายในประเทศครับผมติ๊กถูกอันนึงก็คือได้ถ้วยลาลีกานะแล้วก็บอลถ้วยเราตกรอบแรกครับ <laughs> ก็กากบาทไป ส่วนบอลยุโรปนะก็ได้ตามเป้าหมายนะไปถึงรอบชิง แต่ว่าน่าเสียดายที่แพ้จุดโทษยูเวนตุสไปนะสำหรับฤดูกาลหน้าเนี่ยผมน่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของบาเลนเซียนะเพราะว่าไม่มีอะไรจะลุ้นละนะก็เน้นไปที่บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วกัน เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าเราจะเสริมอะไรนะครับผมจริงๆผมว่าชุดนี้ก็โอเคนะไม่ได้แย่เลยนะ แต่ต้องดูว่างบบอร์ดหรือว่าแนวทางเนี่ยอยากให้เสริมใครหรือเปล่านะครับนะก็จบแล้วสำหรับซีซั่นที่ 3 ของบาเลนเซียไอ้ค้างคาวนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ มีความเห็นอะไรอยากเห็นทีมไหนก็ Comment มาได้นะ Comment อย่างสุภาพด้วยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้เจอกันใหม่ในซีซั่นหน้านะครับ สวัสดีครับ